สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันสูตรสูตรล่างกันบนเหมือนเดิม เดี๋ยวล่างออกบนบนออกล่างอยู่อย่างนี้เลยเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนา บนกันล่างเนาะ แต่เป็นสูตรล่างเลย บนกันล่างเลยแหละ ประจำวันจันทร์ ที่สี่ ทับแปด ทับหกแปด จันทร์ที่สี่ ล่างกันบน บนกันล่างอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นบนนะแต่มาออกล่างหกเจ็ดนะ แปดศูนย์ ย้อนดูที่แปด สองห้าสองแปด หน่วยสิบร้อยพันบวกห้า สิบ หน่วยหนึ่งครั้ง บวกกันเลย สองบวกห้า สองสองเป็นสี่ บวกแปด ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดแปด แปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สองสาม จับคู่กันก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสามแต่ล่างมันเป็นตัวกลับเลย แต่มันมาออกบนเนาะสูตรนี่มันมาเป็นบน เข้าล่างด้วยแต่มันเป็นสูตรล่างแต่กันบนด้วย บางทีมันก็ ล่างบนมาด้วยกัน อย่างตัวนี้ สี่หางถ้าเรากลับเราก็ได้ ล่างด้วยเพราะว่าเรากันล่างกันบนอยู่แล้ว ห้าหนึ่ง สองแปด เจ็ดสอง หนึ่งสองสามสี่พันบวกห้า สองเหมือนเดิม เจ็ดสองครั้งหน่วยสองครั้งหน่วยครั้งหนึ่ง สองบวกห้า เจ็ดสองสิบสี่ บวกสอง สี่หาง สี่หางตรงๆ อืมตรง ห้าหกเจ็ด ได้เจ็ดแปดเหมือนเดิม เพราะมันมาตัวเก่าเนาะ สี่ห้าหกได้หกเจ็ด จับคู่กันก็คือเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดหก แปดเจ็ด เข้าไปที่เจ็ดหกล่างนี่ ล่างแม่นแม่น <laughs> ล่างตรงตรง ออกไปที่เจ็ดหกล่าง สามหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดตัวนี้มาหนึ่งเจ็ด มันหน่วยสิบร้อยพันบวกห้าคงที่ ก็คือเจ็ด บวกห้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สาม เจ็ดและแปดเก้าได้เก้า ศูนย์ อันนี้เป็นเลขล่างเนาะจ๊ะ เป็นเลขล่างแต่เลขบน หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกเจ็ดเป็นเก้ากับศูนย์ จับคู่ก็คือสองเก้า สองศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ สามสี่ ห้าหก หนึ่งสอง เจ็ด หกเจ็ดหนึ่งสองหกเจ็ด ชนที่หกไปแล้ว มันมาบนแล้วชนที่หกเนาะ จัดไปสองเก้า เน้น เน้นเฉยๆนะ อันนี้ก็ซื้อหมด <laughs> สี่หางเองจัดไปเลย เต็มที่ อันนี้เน้นไปที่สองเก้าเฉยๆ เพราะว่า สองเก้าสองแปดแปดไม่มีมีแต่เก้าเดี๋ยวสองเก้า สองเก้าสามเก้า ศูนย์จะไม่มี สองหาง สามเก้าสองเก้า เต็มเต็ม บนกันล่าง ล่างกันบนอันนี้เป็นสูตรล่างเลยจ้ะแต่กันบนไว้ด้วย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่ไว้ลุ้น สองเก้าเน้นๆลงสามเก้า หลักแสนนะหลักแสน หลักแสนบวกห้าสามแปดเก้า แสนบวกห้านี่มันจะเป็นแปดกับเก้า มันมาชนที่เก้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า